สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมจูน แอดวานซ์อาร์ม นะครับ วันนี้ผมจะให้ทุกท่านได้ดูลูกซอง ออโต้นะครับผมจากค่ายตุรกีนะครับ ตัวนี้จะเป็น stagger M สามพัน นะครับ เป็นระบบออโต้นะครับ แต่เป็นระบบหลอดนะครับ มาในโฉมของพันท้ายแบบยืดหดยืดปรับได้นะครับผม ด้ามเองนะครับ ด้ามจับก็จะเป็นด้ามจับแบบ pistol grip นะครับผม ตัวนี้จะเป็นระบบ ออโต้นะครับ บรรจุ แปด นัดนะครับผม มาในโฉมของศูนย์หลังนะครับ เป็นศูนย์ Ghost Ring นะครับผม มีราง Picatinny เพื่อจะรองรับในการติด dot ติดกล้องมานะครับผม ศูนย์หน้ายกสูง แบบใส่ หลอด fiber optic สีแดงมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ มี ปลายตัวปืนนะครับผม มี comp นะครับ เป็น ไว้กระแทกนะครับผม มี comp มาให้เรียบร้อย สามารถ ใส่โช้คปรับม่านของกระสุนได้นะครับ มีความยาวลำกล้องอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้เป็นระบบออโต้จาก นำเข้าจากตุรกีนะครับ ภายใต้แบรนด์ของ Stoker นะครับผม ลูกซองออโต้ระบบหลอดนะครับ